ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้องชาวแฟนเพจทุกท่านครับ คลิปนี้ อยู่กับหน้างานยามเย็นครับเจ้าสุปกรณ์เจริญการช่างครับ นี่ครับ อยู่กับอนันต์น้อยครับซอยยิกยิกครับ นี่ครับ เราไล่มาจากนู่นครับ นู่นครับริมฝั่งนู่นครับ ไล่มาจากนู่นเลยครับ กวาดมาเรียบเลยครับวันนี้ครับ นั่นนั่น มาเปิดเอาไอ้กองแก้วเที่ยวแน่นี่อยากไอ้เท่าแก่วะ เจ้าสุปกรณ์ครับ ไม่เฉพาะชื่อครับเอสุปกรณ์ครับแต่เก๋าประสบการณ์ครับ ก็ยังว่าครับ กองแก้วไหมอยากไอ้เท่าแก่วะ นี่ครับเรา <laughs> โมยหมองหมองยันแล้ว นี่ครับเราไล่มาจากนู่นครับ ไล่มาจากฝั่งนู่นเลยครับ ก็อยู่ตรงนี้อีกสาม อีกสองเจ้าครับหนึ่งสอง ตัวนี้รอเทครับรอรถ อีตุกมารับครับแล้วก็จะไล่ลงไปนู่นครับ อีกประมาณสามสี่เจ้าครับลงไปนู่นครับ ปิดจ็อบครับ เตรียมย้ายกลับบ้านครับ นี่ครับ ทำงานคู่กับรถเจ้าถิ่นครับนี่ครับรถเจ้าถิ่นครับ เป็นรถในหมู่บ้านครับ เป็นรถมาจากภาคกลางครับเขามาได้เมียอยู่ที่บ้านนี้ครับ นี่ครับยี่ห้อไหนไม่รู้ครับ แต่ ก็เกี่ยวข้องเอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่ครับวันนี้เกี่ยวคู่ครับ เกี่ยวคู่กับรถเจ้าถิ่นครับ นี่ครับ ใครดีใครอยู่ไปเลยครับวันนี้ครับ รอทั้งรถเทข้าวครับรอทั้งรถน้ำมันครับ น้ำมันก็จะหมดครับ ข้าวก็รอเทครับ นี่ครับอนันต์น้อยครับ อนันต์น้อยซอยยิกยิกครับ ซอยยิกยิกหรือว่าซอยถี่ๆครับ สุปกรณ์เจริญการช่าง นี่ครับ น้ำมันเราก็หมดครับ ไม่ขึ้นถังเลยครับ สงสัยจะเกี่ยวต่อไม่ได้ครับไม่มีน้ำมันครับ นี่ครับ สุปกรณ์เจริญการช่าง หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ โทนสีก็จะเป็น ดำเหลืองแดงครับ แดงนิดๆเหลืองหน่อยๆครับ นี่ส่วนมากออกไปโทนดำครับ ประมาณนี้ครับผม นาแถวนี้ส่วนมากเขาจะปล่อยน้ำให้แห้งครับแล้วก็จะอัดฟางครับอัดฟางก็ส่วนมากครับแถวนี้ครับ ส่วนมากจะแห้งครับน้อยที่จะมีน้ำครับ ตรงไหนที่มันลุ่มๆจริงๆนะครับถึงจะมีน้ำครับแถวนี้ครับ สี่ไร่ครับเจ้าละสี่ไร่ บิ่งนี้ก็สี่ไร่บิ่งนู้นก็สี่ไร่ครับ อีกเจ้าหนึ่งน่าจะสามไร่ครับ สามไร่สองบิ่ง มานี้ครับผม สภาพรถก็จะประมาณนี้ครับ สองวันที่แล้วเอาออกจนเอี่ยมหมดแล้วนะครับนี่ครับเอาออกจนเอี่ยมหมดแล้ว
พูดเขาก็ได้หนูว่ะ
หนูไปอยู่น้ำเขาดิ หนูไปอยู่ทางเขาดิ หนูมันหยาดรถ
หนู เห็นแหลมมันทักหาไหม เข้าเฟซเขาดูดิ
อ๋อ
เหลือลายบ่
กองยัดเอียดเลยครับ ประมาณสามสี่เจ้านี่ละ ก็หนึ่งสอง ไปนั่นก็ประมาณสามเจ้านี่ละ
ลอง
อยู่นี่สองอีกประมาณหาเจ้าวะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเขาโทรหามันก่อน
นี่ครับ โบ จี แปด ครับ จี แปด เครื่อง เอ็ม ดี วีดวีด หอนหอน ชุดท้ายก็จะประมาณนี้ครับ ท้ายท้ายท้าย
หนู
ปั๊มยี่สิบสองครับ
เหลือหลายบ่น่ะ
มันว่าคือว่าบ่หม่มมือหมู่พี่ว่า ก็บอกคือว่างานบ่หม่มมือ บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกครับ อากาศครึ้มทั้งวันครับ
มาจากทุ่ม
อากาศครึ้มๆเลยครับ นี่ครับครึ้มๆมาเลยครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะตกครับ นะครับรถเจ้าถิ่นอยู่นู่นครับ รถเจ้าถิ่นครับรถเจ้าถิ่น
หลายเจ้าอยู่นะ
โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ